สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง มิสเตอร์สปีด นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่ายาพาราหรือยาแก้ปวดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยทำมาจากอะไร และวิธีใช้ใช้ยังไงนะครับ ผลข้างเคียงมีผลข้างเคียงอย่างไรนะครับ เดิมทีแล้วยาพาราเซตามอลนะครับ หรืออะเซตามิโนเฟน ถ้าเรียกตามแบบอเมริกัน เป็นยาที่คนไทยรู้จักกันดี เพราะออกโฆษณาทีวีอยู่บ่อยครั้ง เป็นยาแก้ปวดและลดไข้ที่มีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบ จัดเป็นยาสามัญประจำบ้านที่ค่อนข้างปลอดภัย หากไม่รับประทานกันเกินขนาดนะครับ สำหรับพาราเซตามอลสังเคราะห์มาจากสารตั้งต้นคือฟีนอล แล้วมาเติมไนโตรเจน แล้วผ่านการ reduce อีกครั้งจนเป็นยาที่ออกฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ที่ก่อให้เกิดอา อาการเจ็บปวดนะครับ อาการไข้นะครับ ยา ยาพาราเซตามอลนะยับยั้งการสร้าง substance P สารเคมีที่การที่มีการกระตุ้นอาการปวด และเมตาบอไลต์ของยาก็ช่วยเพิ่ม สารจำพวกคาร์บิเนต คาร์บินอยด์ในร่างกายนะครับ ซึ่งจะไปเพิ่มระดับของซีโรโทนิน สารเคมีที่ลดไข้และอาการเจ็บปวด ทำให้ยาสามารถบรรเทาอาการปวดพื้นฐานได้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ยาพาราเซตามอลนะครับถูกร่างกายกำจัดที่ตับนะครับ แต่เมตาบอไลต์ของมันเนี่ยตัวหนึ่งที่ชื่อเนปคิวเนปคิวนะครับ มีพิษต่อตับโดยจะไปทำลายเนื้อเยื่อตับนะครับ เกิดเป็นอาการเป็นอาการที่เรียกว่าตับอักเสบนะครับ ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำเนี่ยจะมีแนวโน้มนะครับ จะมีแนวโน้มที่เกิดอาการที่ว่าเป็นโรคตับอักเสบเร็วขึ้นนะครับ เป็นมากขึ้นนะครับ โดยอาจจะถึงขั้นตับวายเฉียบพลันนะครับ สำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็ก็ดูให้ดีๆนะครับ เวลาที่จะรับประทานยาแก้ปวดนะครับ การใช้ยาที่เหมาะสมนะครับเพื่อลดไข้นะครับ เนื่องจากยาไม่มีฤทธิ์ระคายเคืองกระเพาะเหมือนยาตัวอื่น ในกลุ่มที่ไม่ไม่เสพติดนะครับ จึงเหมาะที่จะใช้เป็นยาลดไข้เป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะสามารถรับประทานเป็นเวลาได้นะครับ ไม่ต้องมีอาหารรองท้องก่อนเสมอ อย่างไรก็ตามนะครับ ควรรีบหาสาเหตุของไข้พร้อมกันไปด้วยเนาะในระหว่างที่เราใช้ยาแก้ปวดตัวเนี้ยยาพาราเนี่ยครับ ขนาดยาที่ใช้ในการลดไข้ก็คือนะครับ ในผู้ใหญ่นะครับรับประทานหนึ่งเม็ดก็คือห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับหนึ่งเม็ดจะมีห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับ เวลามีไข้ซ้ำได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง ถ้ายังมีไข้อยู่นะครับ ก็รับประทานกันไม่เกินเจ็ดวันนะครับ ก็รีบไปหาหมอซะนะครับ สำหรับในเด็กนะครับ ให้ในขนาด สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัมนะครับ ทางปากหรือเหน็บก้นนะครับ เมื่อมีไข้นะครับ ซ้ำได้ สี่ถึงหก ชั่วโมงเหมือนกัน เหมือนกับผู้ใหญ่นะครับ ถ้าถ้ายังมีไข้ไข้อยู่ก็เหมือนเหมือนกับผู้ใหญ่เลยครับให้รีบพาไปหาหมอนะครับ อย่าใช้ซ้ำกันเกินนะครับ เกินเจ็ดวันนะครับ ฤทธิ์ฤทธิ์ฤทธิ์ลดไข้ของยาพาราเซตามอลนะครับ มีเพดานการออกฤทธิ์คือ แม้เพิ่มขนาดยาก็ไม่สามารถจะลดไข้ได้มากขึ้นนะครับ หรือหรือยาวนานขึ้นแต่กลับจะมีพิษต่อตับมากขึ้นนะครับโรคบางโรคอาจมีลักษณะไข้ลอยหรือไข้สูงตลอดไม่ลดด้วยยาลดไข้ชนิดใดหรือ ถ้าเป็นโรคไข้เลือดออกนะครับไข้จากการติดเชื้อที่รุนแรงไข้จากโรคทางสมองไข้จากการแพ้ยาและอื่นๆนะครับในกรณีเช่นนี้นะครับควรใช้การเช็ดตัวเป็นวิธีหลักในการลดไข้แทนที่จะตะบี้ตะบันใช้ยานะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อว่าจะให้หายไข้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับไม่ไม่มีผลนะครับก็คือถึงแม้เราจะทานเยอะกินเยอะก็ก็ไม่ช่วยอะไรนะครับผม อ่าใช้เพื่อบรรเทาอาการปวดอ่าอีกข้อหนึ่งนะครับ ฤทธิ์แก้ปวดของยาพาราเซตามอลนะครับอ่อนกว่ายาแก้ปวดทุกตัวโดยมันสามารถบรรเทาอาการปวดที่ไม่รุนแรงเท่านั้นนะครับเช่นปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและปวดข้อเสื่อมนะครับซึ่งความจริงอาการเหล่านี้นะครับเมื่อได้พักก็จะดีขึ้นอยู่แล้วนะครับอาการปวดที่รุนแรงเช่นปวดจากแผลการผ่าตัดนะครับ ปวดจากมะเร็งปวดจากอาการอักเสบนะครับหรือแม้กระทั่งปวดไมเกรนนะครับยาพาราเซตามอลเพียงขนาดเดียวไม่สามารถรักษาได้นะครับแม้จะใช้ขนาดที่สูงเพียงใดก็ตามนะครับก็คือใช้ในปริมาณที่เยอะนะครับ อย่างหมอให้กินสองเม็ดอย่างเงี้ยนะครับกินเข้าไปสี่เม็ดนะครับกินเข้าไปห้าเม็ดสิบเม็ดอย่างนี้นะครับก็มีค่าเท่าเดิมนะครับผม อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับการใช้ยานะครับ ขนาดที่ใช้บรรเทาอาการปวดเบื้องต้นสำหรับผู้ใหญ่นะครับก็คือรับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับผม ยิ่งในผู้ที่ดื่มเครื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะครับไม่ควรรับประทานเกินวันละสี่เม็ดนะครับหรือ สองพัน มิลลิกรัมนะครับผม ขนาดยาที่ใช้บรรเทาอาการปวดในเด็กนะครับจะใช้ขนาดเดียวกันกับที่ใช้ลดไข้ปกติอาการปวดในเด็กมักมีสาเหตุนะครับเฉพาะโรคนะครับ ไม่ได้นับจากการปวดกล้ามเนื้อหรือการเสื่อมเหมือนในผู้ใหญ่นะครับควรที่จะรักษาที่สาเหตุจะเหมาะสมกว่านะครับหรือว่าตามแพทย์แนะนำเนาะสำหรับของเด็กนะค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับผมอย่าใช้เหมือนเหมือนของผู้ใหญ่นะครับสำหรับเด็กนะครับ ผลข้างเคียงนะครับผลข้างเคียงของพิษของยานะครับและก็ควรระวังนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากพิษต่อตับแล้วนะครับยาพาราเซตามอลนะครับไม่ค่อยพบผลข้างเคียงที่รุนแรงนะครับอาการแพ้ยาเช่นกินยาแล้วคลื่นไส้มากขึ้นผื่นหน้าบวม แน่นแน่นหน้าอกนะหายใจติดขัดหรือหายใจลำบากนะครับก็พบน้อยนะครับถ้าเกิดก็มักจะเกิดภายใน สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับหลังจากที่เรารับประทานยาเข้าไปแล้วนะครับถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับควรกลับไปพบแพทย์นะครับพร้อมกับยาที่เหลือทั้งหมดเลยนะครับว่าเรากินยาอะไรเข้าไปนะครับเอาไปให้หมอดูนะครับจะได้รู้นะครับจะได้หาทางรักษาได้นะครับ พิษต่อตับของยาพาราเซตามอลนะครับมักเกิดประมาณ วันที่สามถึงวันที่เจ็ดนะครับหลังจากรับประทานยาเป็นประจำนะครับ อย่างที่ย้ำกันไปแล้วนะครับว่าอย่ารับประทานกันเกินเจ็ดวันนะครับสำหรับยาพารานะครับหรือว่ายาแก้ปวดนี่แหละครับที่เราที่เรามักใช้นะครับโดยจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับคลื่นไส้อาเจียนมากเบื่ออาหารปวดท้องบริเวณชายโครงขวาต่อมาจะเริ่มมีตาเหลืองปัสสาวะสีเข้มนะครับอุจจาระสีซีด มีใครเคยสังเกตอุจจาระของตัวเองบ้างไหมครับอ่าเนาะยังไงก็สังเกตดู ถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับที่ที่พูดถึงมาเนี่ยต้องหยุดทันทีนะครับ หากเป็นมากนะครับอาจซึมถึงขั้น ไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ ยาบางชนิดนะครับอาจทำให้พิษทำให้เกิดพิษต่อตับนะครับของยาพาราเซตามอลเพิ่มขึ้นเช่นยา ริฟาพิมนะครับที่ใช้รักษาวัณโรคนะครับ ยารักษาโรคลมชักแทบแทบจะเป็นทุกตัวนะครับผม ขณะเดียวกันนะครับยาพาราเซตามอลก็อาจจะไปเพิ่มฤทธิ์ของยาบางตัวบางชนิดได้นะครับ เช่นยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะครับทำให้เกิดเลือดออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ผู้ต้องผู้ที่ต้องใช้ยาเหล่านี้นะครับรักษาโรคที่เป็นอยู่เดิมต้องคอยระวังนะครับเมื่อรับประทานยาพาราเซตามอลหรือยาแก้ปวดเนี่ยเพื่อลดอาการไข้หรือ แก้ปวดเพิ่มนะครับเนาะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับในการใช้ยาตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง มิสเตอร์ Speed ด้วยนะครับ แล้ว อี พี หน้าเราจะมาพบกันใหม่กับ ความรู้ดีๆนะครับที่จะนำมาให้นะครับ ฝากช่องด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ